ฮะ อะไรนะ สุ่มเพชรฟรีมีที่ไหน ก็ที่นี่ไงเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟการันตีได้ฟรีแน่นอน ดูวิธีการสมัครกันนะครับ อันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับ ให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับ ก่อนอื่นให้เราคัดลอก UID เกมของเรามาใส่นะครับ จากนั้นตั้งรหัสผ่าน กดยืนยันเพื่อทำการสมัคร จากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย UID ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้น เราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรี หรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR Code ซึ่งมักจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือ live stream สดเกม Free Fire ของช่องนี้นำรหัสที่ได้มาเติม เริ่มสุ่มรางวัล หากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดี ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมีข่าวดีมาบอกนะครับข่าวดีไม่ใช่นะครับไม่ใช่อะไรนะครับเรื่องปกติของเราก็คือมีคนได้รับเพชรอยู่แล้วนะครับแต่ว่าข่าวดีที่จะมาบอกก็คือเราเปลี่ยนกฎในการรับเพชรกันนิดหน่อยครับคือรับง่ายขึ้นนะครับคือไม่ต้องมาแบบอุ๊ยอายว่ะไม่ต้องใช้ไมค์แล้วนะครับเรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะไม่มีนะครับไม่มีเสียงใครเข้ามาแทรกหรือว่านัดสัมภาษณ์อะไรสักอย่างครับเพราะฉะนั้นก็แจกไปเลยแล้วกันโอเคขอดูรหัสหน่อยนะครับรหัสลงท้ายไม่ใช่ลงท้าย รหัสขึ้นต้นด้วย183ลงท้ายด้วย479ครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนโอเคก็นี่ไงชื่อเต้าแพทนะครับเต้าแพทโอเคโอเคแล้วไงต่อก็รับไปครับนี่เลยเป็นไงชื่อถูกไหมถูกเนาะโอเคครับก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับอาจจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปนะครับแล้วอย่าลืมไปส่งเพชรฟรีไม่ต้องเติมกันนะครับสวัสดีครับ